สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเขา ดิฉันไม่ได้มีอะไรใหม่จะมาเล่าให้พวกคุณฟัง แต่มีบางอย่างที่อยากจะคุยเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวจะพยายามเรียบเรียง คุยให้ฟังนะคะ ว่าดิฉันอยากจะพูดเรื่องอะไร ถ้ายังจำกันได้ ครั้งหนึ่งเนี่ย นายอัจฉริยะ มีการพูดว่าทนายตั้มซื้อเสียงซื้ออะไรจากศาลอะไรสักอย่างหนึ่งดิฉัน จำไม่ได้แน่นอน แต่เป็นการเหมือนกับว่าทนายตั้มกับศาลเนี่ยมีรู้กัน ถ้าทนายตั้มขึ้นศาลนี้ แล้วผู้พิพากษาคนนี้อย่างนี้เนี่ยจะมีการล็อกผู้พิพากษาใช่ จะพูดว่าถ้าทนายตั้มจะไปขึ้นศาลวันนั้นวันนี้จะมีการล็อกผู้พิพากษา ซึ่งเรื่องนี้พอทนายตั้ม รับรู้จากที่ดิฉันส่งคลิปให้ดูว่าไอ้คนนี้พูดอย่างนี้นะ สิ่งที่ทนายตั้มทำคือไม่พูดอะไรเลย ทำคลิป เตรียมเอกสาร จากนั้น ไปยื่นที่ศาล ว่ามีบุคคลคนนี้พูดอย่างนี้เป็นการหมิ่นศาล ทนายตั้มยื่นเสร็จแล้วก็คิดว่าจะกลับ เพราะว่าจะต้องรอให้ศาลตัดสินใจว่าจะรับเรื่องจะรับฟ้องไหม พอทนายตั้มจะกลับ ศาลให้คนมาเรียกว่า เดี๋ยวรอนิดนึง ปรากฏว่ารอสัก ไม่นานหรอก ศาลก็ให้คำตอบมาว่ามีมูล แล้วก็กลายเป็นคดี จนกระทั่งนายอัจฉริยะโดนคดี ละเมิดอำนาจศาล ดูเหมือนจะจำคุก 6 เดือน หรือยังไงเนี่ยแหละ แต่ให้รอลงอาญาไว้ เพราะว่า นายอัจฉริยะสารภาพ นี่เป็นทางเลี่ยงค่ะ เวลาโดนละเมิดอำนาจศาลต้องรีบสารภาพสารภาพเลย กราบได้กราบ คลานได้คลานค่ะ บอกเลย ถ้าโดนแบบนี้กราบได้กราบคลานได้คลาน ยกมือท่วมหัวสาธุไปเหอะ ศาลท่านเมตตา เพราะศาลท่านไม่ได้อยากที่จะเอาโทษอะไร เพียงแต่ต้องการเตือนให้รู้ว่าคุณจะพูดจะจาอะไรคุณต้องระมัดระวังเท่านั้น อันนี้เป็นตัวอย่างคดีที่ดิฉันอยากจะบอกว่า เวลามีการเรื่องละเมิดอำนาจศาลอะไรแบบนี้ ไม่จำเป็นที่ศาลจะต้องรับรู้เองหรืออะไรยังไง ใครก็ได้ที่ได้ยินสามารถไป แจ้งต่อศาลได้ ทำเงียบเงียบ ไม่ต้องไปร้องหลายที่ไปภาคนู้นไปภาคนี้ไม่ต้องค่ะ แค่เอาคลิปต้นฉบับ แล้วก็ทำเหมือนกับ คล้ายๆกับฟ้องตรง เหมือนกับการไต่สวนมูลฟ้องก็ไปยื่นต่อศาลว่า บุคคลคนนี้ละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่า อะไรทำนองเนี้ย พวกทนายเขาจะรู้กัน ดิฉันไม่ค่อยแน่ใจ คือไม่อยากจะไป ระบุนักว่าจะต้องพูดอะไรยังไง แต่ทนายตั้มทำแบบนี้ แล้วก็ได้ผลเร็วมาก เร็วมาก เพราะเรื่องละเมิดอำนาจศาลเป็นเรื่องระหว่างศาลกับบุคคลที่ละเมิดอำนาจ ศาลมีสิทธิ์ ถึงไม่มีใครไปร้อง ถ้าศาลได้เห็นได้ยินและศาลมองว่าทำให้เสียหายเสียชื่อเสียง ศาลก็มีสิทธิ์ที่จะใช้อำนาจเรียกมาและเป็นคดีแล้วก็พิพากษาได้ ดังนั้น ในกรณีของการที่ทนายนิทัศน์มาอ้างชื่อศาลว่ามีวงในมาบอกว่าคดีนี้ยกฟ้อง 100% ไม่ต้องไปทำเยอะค่ะ ไม่ต้องไปใส่ระบายไปใส่ตุ้งติ้งไปใส่ลูกไม้ไปใส่อะไรทั้งนั้น แค่เอาคลิปตรงนี้ไปยื่นศาลจบค่ะ แล้วให้ศาลเป็นคนพิจารณาว่านี่ละเมิดไหม หมิ่นไหม ทำให้ศาลเสียชื่อไหม ไม่ต้องไปเรียกร้องให้แม่สาต้องเป็นคนไปทำเลย แล้วไม่ต้องไปพูดว่าถอนประกัน มันไม่เกี่ยวกันค่ะ อย่าดึงเข้ามาเกี่ยวกัน คนที่ละเมิดคือคนที่พูดว่ามีวงในมาบอกว่ายกฟ้อง 100% ไม่ใช่จำเลย แยกกันตรงนี้ให้ออกค่ะ เวลาวิจารณ์คดีเวลาพูดถึงคดี ควรจะพูดข้อเท็จจริงแยกให้ออก อย่าหิวแสง อย่าโหน ไม่ใช่ทาซาน เราเป็นคนตามคดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำอะไรมากมายก่ายกอง เอาแค่เนื้อเนื้อไม่ต้องไปน้ำน้ำ ถ้าพรุ่งนี้คุณคิดว่าดิฉันทำไม่ได้ ดิฉันอยู่ไกล ถ้าพรุ่งนี้ใครก็ตามที่คิดว่าตรงนี้หมิ่นเหม่ที่จะละเมิดอำนาจศาล เอาคลิปลงซีดี เขียนหนังสือไป ไปยื่นที่ศาล จบแค่นั้นพอค่ะ ไม่ต้องมากความ เพราะยิ่งมากความมันทำให้ด้อยค่า แล้วยิ่งมาเรียกร้องให้แม่สาผู้สูญเสียต้องออกมานำหน้า มันไม่ใช่หน้าที่เขา เขาไม่ได้มีหน้าที่จะปกป้องศาล เขาทำในสิ่งที่เขาทำได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นดิฉันอยากให้มองเรื่องนี้ว่าอย่าโอเวอร์แซ็คคาไล ขอร้องละค่ะแต่ละคนอย่าโอเวอร์แซ็คคาไล อย่าหิวแสง อะไรทำได้ทำ ไม่ต้องเยอะ ตม.จะทำไปทำซะ อย่าเยอะ